พา Neta V ขับรถขึ้นเขาครั้งแรก เดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
กล้อง
กางเต็นท์ชมวิวเขื่อน
ว้าว
เดินชมน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ชาร์จไฟท่ามกลางสายฝน และขับรถลุยฝนที่ตกแรงมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกางเต็นท์กันที่กาญจนบุรีนะคะ น้ำตกห้วยขมิ้นวันนี้เราก็จะทดลองเอาเจ้าเนต้านะคะ เป็นครั้งแรกกับการขนของไปกางเต็นท์นะคะโอเค ปิดได้หรือเปล่ากระติกอะ โอเค
อันนี้ก็จะเป็นการออกทริปกางเต็นท์ครั้งแรกกับเจ้า Neta V นะคะ
หลังจากขับมาแล้วประมาณ150โลความรู้สึกคุณเป็นไงบ้างครับ
ก็ขับดีอยู่ครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องโช้คจริงๆเนี่ยระยะทางไกล ถ้าถนนไม่ดีมันก็ เวลาเราใช้ความเร็วสูงแล้วมันก็จะแบบ กระแทกลอยๆนิดนึง ซึ่งก็น่าเป็นห่วงของที่เราพกมาอยู่ แต่ถ้าเกิดโช้คมันแน่นกว่านี้ก็อาจจะติดพื้นครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะปั๊มเพื่อในปั๊มปตทเนาะเพื่อรอชาร์จไฟนะคะเมื่อกี้ก็เจอปัญหานิดนึงก็คือเหมือนว่าเราจองมาในรอบ 11 โมงใช่ไหมแต่พอมาลองสแกนที่หน้าเครื่องอะค่ะมันขึ้นว่าสายชาร์จไม่ว่างทั้งที่ตอนนั้นอะไม่มีใครชาร์จสาย B เลยแล้วก็จะมีแค่พี่คนข้างๆที่เขาชาร์จสาย A อยู่เนาะอะไรเงี้ยพี่เขาก็เป็นกำลังใจให้เรานะว่าเออนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือลุ้นไปกับเรา
แล้วคือโทรหา call center ใช่ไหมก็คือใช้เวลานานมาก เพราะแบบโทรแล้วมันก็ตัดไปเองอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นให้รอสายเลยนะ มันขึ้นแป๊บนึงแล้วมันก็ตัดไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ย มันก็ชาร์จได้แล้วหลังจากที่โทรหา call center ติดเนาะเราถามว่ามันมาจากอะไรเขาก็บอกว่ามันมาจากแบบ error นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อลุ้นเนาะจะกินข้าวโอเค เราก็เลยไปแวะเซเว่นนะคะ ซื้อข้าวกินก่อน ระหว่างรอชาร์จรถเนาะ ตอนนี้คือจริงๆมันก็เหลืออีกแค่ประมาณ 20 นาทีแหละก่อนจะได้ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อข้าวมากินก่อนเนาะ แล้วก็ซื้อเสบียง ไว้รอเลยอะพวกขนมแล้วก็น้ำอะไรอย่างงี้
นั่งกินข้าวหน้า <laughs> หน้า
น่า
ห้องเนอะตอนนี้นะคะเราก็ออกจากปั๊มตัว ตรงเมืองกาญมาแล้วนะคะก็
เลี่ยงเมือง
ปั๊มตรงเลี่ยงเมืองเนาะ ก็คนเยอะเนาะตรงนั้นแล้วก็มีรถไฟฟ้ามาจอด เติมแบบไม่ขาดเลยเราก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางอีกประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะคะแต่ว่ากิโลอ่ะมันแค่100 กิโลเนาะ ตอนนี้นะคะก็เราก็เข้ามาในเขื่อนอะไรสักอย่างนะ อะไรนะ เขื่อนศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์
อีก 45 กิโลนะคะ แล้วก็จะถึงแล้ว ตอนแรกเรามีแบตเตอรี่ประมาณ 80 นะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือประมาณ 68% ก็วิ่งประมาณแล้ว 60 โลนะจ๊ะ นี่ไง นี่เลี้ยวซ้าย เขื่อนศรีนครินทร์ 49 ปี คุณค่าแห่งผืนดินและสายน้ำ ว้าว เอ้ย สวย
แม่ขมิ้น Waterfall
นี่ขอลายเซ็นด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
จ้า เดม
ไม่จอดในร้านเหรอ
ไม่รู้เราต้องไปดูก่อนไง ข้างหลังก็คือวิว เขื่อนศรีนครินทร์นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นวิวเหมือนแบบจุดชมของเขื่อนอะไรเงี้ยนะทุกคน แล้วตรงลานตรงเนี้ยก็คือแบบสามารถกางได้หมดเลย คือวันเนี้ยที่เราเห็นก็คือมีพี่เต็นท์นี้ใช่ไหม แล้วก็คือเรากางเต็นท์นู้น เอ้ยมันวิวดีมากเลยอะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็ ทำอะไรไปไม่เยอะหรอก ทำไปแค่นี้แต่ว่า ระหว่างรอพี่ก้องขนของใช่ไหม เหงื่อก็คือเริ่มออก <sighs> แต่ฟิลข้างหลังก็คือดีมากข้างหลังก็คือแบบ มองไปก็คือเห็นอย่างนี้เลยนะแต่บางคนเขาก็แบบกางตรงนี้เพื่อให้หน้าเต็นท์อะหันไปทางนู้นเลยแต่ว่าเรามากางแบบ ริมๆดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าตอนเช้าแดดมันจะแรงมากไหมอะไรเงี้ย เป็นไง
เหมือนอยู่เพิร์กนะ
<laughs> หมดยัง
แบกอะไรมา
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็กางเต็นท์กาง tarp อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้ก็คือรีบกางสุดๆเหมือนแบบ ฝนปล่อยๆอ่ะฝนลงเม็ดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือกางเสร็จแล้วนั่งพักก่อนเหนื่อยเวอร์ กล้อง
จ้า
กล้อง
จ้า
นี่แหละมันหน้าที่ของเธอ เข้าใจไหม
ไป
ว้าว
มีหม้อเดียว ใช่ปะ
ทุกคนที่เรามาน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช่ปะ เนต้าเราอะคือน้องป้ายแดงสายสุดคันนู้นแต่ก็มีเนต้าคันหนึ่งเที่ยวขึ้นมาเรามีเพื่อนแล้ว
ดีแม่งรถ
ตรงนี้เมื่อกี้คือแกมาติดต่ออะไรตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อตรงนู้นเหรอที่นี่ก็จะมีร้านค้าเหมือนเป็นร้านค้าสวัสดิการนะคะก็จะมีการมีติมขายมีน้ำเครื่องดื่มมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้จำเป็นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีร้านข้าว มีร้านก๋วยเตี๋ยว แน่ๆอันนี้พริกแกงหมูน่ากินนะ50 บาท มารอเพื่อนเหรอลูก เพื่อนปูที่นอนอยู่ลูกเอ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ข้างไหนครับ
มุมหนึ่ง
เปิดลมข้างหลังดีกว่า
อีกมุมหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นน้ำตกกันนะคะ น้ำตกที่เห็นคือน้ำตกชั้นที่ 4 นะคะ มันจะมีทางลงไปชั้นที่ 3 2 1 ทางเดินลงไปก็จะมีสะพานแบบนี้เลยค่ะ
ถ่ายรูปมาด้วยนะ
เอ้า ไปด้วยกัน
สำหรับใครที่จะลงเล่นน้ำนะคะต้องมา ใส่เสื้อชูชีพตรงนี้ก่อนเนาะจะมีพี่ๆตั้งโต๊ะอยู่ตรงนี้จ้า ไป อันนี้น่าจะเป็นชั้น3มั้ง แต่เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูชั้น2ชุดพร้อม เสื้อชูชีพพร้อม
คนพร้อม
ทางเดินไปน้ำตกถือว่าเดินง่ายนะคะ ไม่ได้เดินยากหรือว่าเหนื่อยอะไรมากนัก เราก็เดินมาถึงน้ำตกชั้นที่2นะคะ ชั้นนี้ถือว่าสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันที่นี่แหละ
หันตูดลง อ้าวยืนได้เหรอ
เออมีหิน โอ้ยเย็นมาก โอ้ยเย็นมาก
ค่อยๆลงดิ เป็นไงบ้างอะ เดี๋ยวกูดิ ตามผมหน่อยตามผมหน่อย
ไม่หนาวมากอ่ะ
เดี๋ยวตามมาเร็วๆเร็วเร็ว
ไม่เอาอ่ะ
ไปเลยเร็ว มันไม่จมมันเป็นเสื้อชูชีพ เป็นไรอ่ะ เป็นไร ว่าไหม
เรากำลังกินข้าวที่ ซื้อมาจากร้านค้าสวัสดิการเนาะ
ใช่
รสชาติโอเคเลยอะ
อืม
50 บาทก็คือ ไม่แพงนะ
อืม
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วไม่รู้อะ ตัวรู้ปะ
5:30
5:30คือพอพี่ก้องเดินกลับมาถึงเต็นท์ปุ๊บ ฝนตก เบาๆแล้วก็แรง
อืม
ตอนนี้คือเราก็เลยแบบกินข้าวกลางสายฝนแต่จะมีพี่คนนั้นที่เขาแบบ
เพิ่งมาถึง
อร่อย
สีมันน่ากลัวนะ แดงแดง
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว นั่งกินขนมอะไรเรื่อยเปื่อย
อร่อยนะ ให้เยอะเลย
วันนี้เราก็ตื่นประมาณ7โมงนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เก็บของแล้วก็เตรียมออกเดินทางกลับกันค่ะ
อุณหภูมิข้างนอกนะคะก็ 28 องศา ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ก็คือเก็บเต็นท์เก็บทุกอย่างขึ้นรถแล้วก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังไปซื้อข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ 11 โมงเนาะ แบตเตอรี่ที่เราจะเริ่มสตาร์ทกันก็คือ 54% นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะ เติมไปชาร์จไฟนี่แหละแถวๆปั๊มในเมืองกาญนะคะ แล้วก็เดินทางกันต่อกลับบ้านกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นการชาร์จไฟฟ้า ท่ามกลางสายฝนครั้งแรกของน้องเนต้านะคะ ฝนตกแรงจริงๆทุกคน ตอนนี้คือฝนก็เบาแล้วแต่ว่ายังตกอยู่นะทุกคนแล้วก็กำลังจะเอาออกนะ
ครับ
โอเค
แล้ว
เดี๋ยวเอาไปเก็บให้
มันก็เปียกนะ
เอาเช็ดก่อนนะทุกคน
มองอะไรไม่เห็นเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะมาสรุปเลยว่าหลังจากพาเจ้าเนต้าขับรถไปแคมปิ้งที่จังหวัดกาญจนบุรีครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเนาะอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราเติมไฟเนาะคือตอนแรกเราสตาร์ทไปประมาณ 80% เนาะก่อนที่จะเดินทาง ก็คือเราใช้ระยะเดินทางทั้งหมดประมาณไปกลับ500 กิโลนะคะ เราเติมไฟฟ้าที่เมืองกาญอะขาไปรอบนึงขากลับรอบหนึ่งนะคะขาไป120 บาทเนาะแล้วก็ขากลับเติมไปอีก150 บาทเนาะแล้วก็เรามาแวะเติมขากลับก่อนเข้าบ้านประมาณ110 บาทก็คือให้มันเป็นเกือบเกือบเต็มเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็รวมระยะทาง500
ใช่
กิโลนะคะก็เติมไปประมาณ300 กว่าบาทไม่รู้จะคำนวณยังไงเพราะว่าจำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะหลังจากที่ได้ขับเจ้าเนต้าขึ้นเขาแล้วก็เป็นเดินทางโดยระยะทางไกลครั้งแรกเนาะก็ข้อดีก็คือแกเป็นคนขับอะแก มีอะไรพูดไหม
ก็ข้อดีของการขึ้นเขาก็คือ รถมันก็มีแรงขึ้นนะครับมี torque เนาะแล้วก็ เวลาช่วงขาลงเนี่ยก็จะได้ regen คืนกลับมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นการหน่วงมอเตอร์ไปในตัว ลดความเร็วไปในตัวครับ
ก็คืออย่างที่เราดูกันใช่ปะคือเหมือนตอนลงเขาแบบ เยอะๆอะจากแบต60ใช่ไหมแบตก็ขึ้นมา61อะไรเงี้ยก็คือเราอะใช้โหมด
อืมใช่
one pedal ด้วยตอนเนี้ยเราใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วสำหรับโหมดนี้นะไม่ว่าจะเป็นระยะทางธรรมดาหรือว่าไงเงี้ยแต่ว่าลงเขาอะถือว่าโอเคมากๆเลยนะ
ใช่ใช้ง่ายครับ
แอร์ก็คือเย็นอะไรปกติเลย
ใช่
แล้วก็ข้อเสียที่แบบมันเป็นปัญหาหนักมากแล้วซึ่งมันเป็นปัญหาที่เรารู้อยู่แล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้แก้ไขก็คือเรื่องโช้ค เราจะบอกว่าข้อนี้เป็นข้อเสียที่ทุกคนอะพบเจอนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราค่อนข้างรับได้ เพราะว่าทางระยะทางที่เรา ไปหรือว่าอะไรที่เราใช้งานอย่างเงี้ยทางมันก็ไม่ได้แบบ ขรุขระนู่นนี่นั่นอะไรขนาดนั้นอะเราก็เลยยังไม่ได้แบบ รีบที่จะเปลี่ยนอะไรก็คืออยากลองใช้ก่อน แต่ว่าวันนี้คือออกต่างจังหวัดที่ทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าตอนขับแล้ววันนี้เราขนของเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือค่อนข้างแบบกระแทกแบบ แล้วยิ่งเราใช้ความเร็วอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันควรต้องเปลี่ยน แบบอย่างโดยด่วนเลยโช้คนอกนั้นดีหมดนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอะ จอดรถชาร์จแล้วฝนก็ตกแรงมาก ก็คือแอบกลัวนะว่าแบบถ้ามันถึงเวลาแล้วเราจะต้องแบบฉันจะไปเอาออกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือโชคดีที่ว่า
อืม
พอเรารู้สึกว่าจะไปแล้วอะมันยังไม่หมดเวลานะ แต่รู้สึกว่าจะไปแล้วแบตมันพอโอเคแล้วอะไรเงี้ย ฝนมันเบาพอดีก็เลยแบบกางร่มออกไปก็คือเอาออกอะไรปกติ แล้วก็มันจะมีน้ำซึมเข้าไปตรงที่ชาร์จนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ใช้ทิชชู่เช็ดเอาก่อนที่จะปิดอะไรเงี้ย ก็คือข้อควรระวังก็คือแถวแถว
รอบๆใช่
station ชาร์จใช่ไหม เออ
ระวังไฟรั่ว
ใช่แต่สำหรับที่ว่าชาร์จรถกลางฝนอะไรเงี้ยก็คือชาร์จได้ปกติไม่มีอะไรเนาะแล้วก็วันนี้ขากลับนะเราขอลองขับกลับเองแล้วคือฝนตกหนักมากแบบหนักมากๆอะไรเงี้ยก็คือที่ปัดฝนน่ะก็คือ ถือว่าไวอยู่สำหรับที่ฝนตกหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ข้อเสียก็คือมันไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังมั้งซึ่งมันก็ไม่ได้เชิงเป็นข้อเสียอะไรหรอกก็คือแค่มันไม่มีอ่ะ
ใช่ อืม
ไม่มีก็คือแค่ใช้ไล่ฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่
ก็ถือว่าช้านิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็คือไม่ได้ขับใช้ความเร็วเลยหรอกเพราะว่าฝนมันตกเนาะส่วนเรื่องยึดเกาะถนนอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ดีระดับหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ขับไวด้วย มันก็ไม่ควรขับไวอะนะฝนตกอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
รวมๆแล้วก็คือโอเคน้องเนต้าถ้าเปลี่ยนโช้คเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวใหม่ขับรถไป กางเต็นท์ใหม่แล้วกัน
ได้
โอเค คลิปนี้มีเท่านี้จ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย